ครัววิชณีย์สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเมนูน้ำปลาหวานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากน้ำตาลมะพร้าว หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็เปิดเตาเคี่ยวให้น้ำตาลละลายเข้ากับน้ำพอน้ำตาลละลายเข้ากับน้ำดีแล้ว เราก็จะเคี่ยวต่อให้งวดลงเล็กน้อย หลังจากที่เราเคี่ยวแล้ว น้ำตาลก็จะมีความเหนียวข้นขึ้น จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลา พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งแห้งขาว แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่หอมแดงซอยลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูซอย คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง พอเข้ากันดีแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำปลาหวาน ทานคู่กับมะม่วงก็อร่อยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ